ขอบารมีหลวงพ่อวัดไร่ขิง ปกปักรักษาทุกท่านให้พ้นภัย ปราศจากโรคร้ายและภัยทั้งปวงด้วยเถิด สาธุ 11 พฤษภาคม 2566 ใส่บาตรเสร็จแล้ว ก็มาถ่ายคลิปวิดีโอ
เรื่องจริงหรือว่าฝัน
ส่งมาหาเพื่อนๆนะครับ
เธอเป็นใคร เฝ้ารอ แสงตะวัน
อยู่บ้านนะครับ
ขออย่าทำเลือนหาย
ขายขนมไปวันๆนะครับ
จากฉันไป อยากจะบอกว่า รักเธอ เธอได้ยิน หรือยังฟังสิฟังว่ามันมากล้นเท่า
อยู่บ้านครับ ขายขนมหลอกเด็ก เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ครับ
หรือไม่คุณมีอาการปวดข้อเสื่อมมาอายุ 10 ถึง 20ปีหรือไม่
มีดอกไม้อยู่เขาเล็กน้อยแค่นี้นะครับ
ไม่ต้องกังวล อาการของคุณจะดีขึ้นเพียงใช้อินทิกัว1-2 สัปดาห์
เมื่อก่อนนี้เนี่ย
มีสมบัติอยู่เขาแค่นี้แหละครับ ในวัย 60 ปี
से आना है।
โชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะครับ บารมีหลวงพ่อวัดไร่ขิง คุ้มครอง สาธุ
ก่อนเมื่อตอนถึงวันสิ้นลมปราณ